ที่เคยอ่านมาสาวลูกติดสนจะสนใจแต่ลูกมันก็มีโค้ชผู้หญิงที่สอนลูกสาวลูกติดว่าต้องสนใจแฟนมากกว่าลูกเพื่อสนใจดูแลกันสุดท้ายทัวร์ลงยับโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆตามธรรมชาติและและสัญชาตญาณผู้หญิงคือพอมีลูกปุ๊บก็จะดูแลทุ่มเทลูกบางครั้งถึงขั้นแบบละเลยสามีจนเลิกกันไปแล้วก็ดูแลลูกหลงลูกอันนี้ก็ไม่ได้ผิดก็เป็นตามสัญชาตญาณตามปกติแต่กรณีที่เป็นลูกติดแล้วเนี่ยแล้วผู้ชายเข้ามาเนี่ย ที่บอกว่าต้อง สละเรื่องลูกทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ยก็ช่างมันคือสละเรื่องลูกเนี่ย ผู้ชายที่เลเวลสูงพอจะทำให้ผู้หญิงคนนี้ชอบและสนใจได้ เธอจะต้องสละ เวลาระหว่างลูกออกไป เพื่อที่จะดูแล หรือศึกษาดูใจกับผู้ชายเลเวลสูง และเมื่อไม่ทำอย่างนั้นผู้ชายก็ไป ก็ไม่ได้สิ่งที่ต้องการเพราะผู้ชายมีตัวเลือก เนี่ยพอกูลองแล้วสาวลูกติดไอ้หามันก็สนใจแต่ลูกแล้วมันจะพยายามจะเอา ทรัพยากร gold digger หรือมาขุดทองกับฉันโอ้โหสวยกว่ามึงกูก็หาได้ สาวลูกติดคนอื่นก็มีให้เลือกอีกมาขุดอะไรกูเออแม่งได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างหัวแม่งสุดท้ายผู้ชายก็เลยกลายเป็นพอโดนอย่างเงี้ยซ้ำๆสามเคสห้าเคสว่าตอนแรกก็เข้ามาจริงใจว่าเออมีลูกแล้วก็ฉันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องอะไรมากมายอ่ะก็เข้าไปดูแลซะหน่อย เออเจอสามซ้ำๆกันสามเคสห้าเคสเห็นว่าฉันรวยเห็นว่าฉันดูดีนู่นนี่ก็จะประกอบผลประโยชน์ฉันงั้นกูเหมาหมดเลยว่าอ่าแม่ลูกติดเอาไว้แค่เซ็กอย่างเดียวแล้วก็สนุกๆอ่าไม่ต้องไปลงทุนหรือย้ำอะไรมากมายกูก็ โลดแล่นในโลกแห่งเซ็กแล้วไม่ต้องจับคู่เป็นเนื้อเป็นหนังดีกว่าหรือถ้าจำเป็นจะต้องมีลูกจริงๆก็มีลูกกับ ดูนะมันจะเป็นระบบธรรมชาติไม่สนศีลธรรมนะ มีลูกกับผู้หญิง ที่ยังไม่มีลูกแล้วเมื่อมีลูกปุ๊บทิ้งออกมาผู้หญิงจะดูแลลูกอย่างดี เหมือนกับที่เขาไม่ค่อยสนเหมือนกับพวกแม่ลูกติดแม่ลูกแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ไม่ค่อยสนใจฉันแล้วไปดูแลลูกเฮ้ยยีนฉันรอดว่ะเขาไม่ได้คิดอย่างนี้นะแต่ระบบธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้อ่ะค่อยเป็นอย่างนั้นละกันถ้าฉันจะไม่มีลูกเพิ่มกับแม่ลูกติดอีกเฮ้ยเดี๋ยวเขาดูแลลูกคนที่สองไม่ดีเท่าหรือยังไงไม่รู้แต่ถ้าเป็นแม่ลูกติดหนึ่งเนี่ยแม่เลี้ยงเดี่ยวจริงๆโหแม่งสุดดูแลลูกได้ดีงั้นกูรอดก็มีเซ็กท้องแล้วก็อาจจะ คือไม่ตั้งใจจะว่าจะท้องให้ทิ้งก็คือท้องมาปุ๊บแล้ว toxic นู่นนี่นั่นอ่ะก็เลยเลิกออกมาก็กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกหนึ่งก็คืออย่างเงี้ยมันคือโดนซ้ำๆๆๆกันมานึกออกไหมอ่าก็สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน อืมเน้นอย่างนี้นะ อ่าในในด้านผู้ชายอ่ะ เรารู้อยู่แล้วแม่ลูกติดเป็นยังไงเราเข้าไปจีบเราโดนอะไรมาบ้างศึกษาในช่องครูตี๋เราก็จะหายหายข้อหายข้อข้องใจเองแต่ในฝั่งของผู้หญิงเนี่ยครูตี๋แนะนำอย่างนี้เลยแล้วกันว่า ถ้าดูตัวเองว่าตอบโจทย์อะไรมากที่สุด ถ้าลูกคือที่หนึ่ง เราโฟกัสที่ลูกแล้วใช้ผู้ชายพวกประเภทเบ๊เข้ามาสนับสนุน ทรัพยากรเรา แต่ถ้าเป็นเฮ้ยฉันต้องการหาคู่ซึ่งธรรมชาติไม่สนศีลธรรมก็กูต้องการจับคู่เพื่อความปลอดภัย ลดเวลาในการให้ลูกสักนิดหนึ่ง ถ้าเดิมเคยให้อยู่แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยลดลงเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาศึกษาดูใจผู้ชายเพิ่มเติมเพื่อเจอผู้ชายที่ไม่ใช่ประเภทเบ๊เป็นประเภทผู้นำที่เขามีคุณภาพพัฒนาตัวเองอยู่แล้วแต่ เขาต้องการความสงบสุขต้องการความศิโรราบที่ สาวอ่าเขาเรียกไงนะสาว สาวโสดแบบไอ้สาวเดี่ยวๆอ่ะให้เขาไม่ได้เพราะว่าพวกนี้เขาจะกระโดดไปกระโดดมาได้แต่เรา จะมีความกระโดดน้อยลงเนื่องจากเรามีลูกนึกออกไหมแล้วถ้าเขาเข้ามา support อะไรบางอย่างได้เราเชื่อมโยงกันได้เราจะได้ผู้ชายอีกสักคนที่มีคุณภาพ มากพอถ้าในภาษาอังกฤษเขาเรียกจะ provider นึกออกไหมแต่สำหรับครูตี๋คือเรียกว่าเป็นฐานะคู่รักผู้นำเขาจะเข้ามานำเราได้ดีเราจะได้ผู้นำครอบครัวที่ดีเคยเห็นไหมล่ะที่เป็นพ่ออ่าพ่อเลี้ยงก็ดูแลลูกแล้วก็ทำได้ดีแล้วโดยที่ไม่ต้องมีลูกใหม่ก็ทำได้เช่นกัน เนาะไม่อย่างนั้นพอเราคัดไปเรื่อยๆครูตี๋จะบอกอย่างนี้ความอันตรายของไอ้การคัดหรือการที่เรารู้สึกว่าหยิ่งทะนงเกินไปเนี่ย เราจะคัดผู้ชายที่มีภาวะผู้นำออกโดยอัตโนมัติเราจะเจอแต่พวก narcissist ที่มันยอมครอบเข้ามาอยู่ในเกมแล้วมันเล่นเราทีหลังได้ อ่ามัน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 ซับซ้อนกว่านั้นแต่คือให้เข้าใจเป็นภาพรวมตรงนี้แล้วกัน อย่าแข็งกระด้างเกินไปจนถึงที่ฉันจะหยิ่งฉันเพื่อลูกนู่นนี่นั่นสร้างฐานะไปเรื่อยๆอายุ สี่ห้าสิบ คนที่เข้ามาปรึกษาลูกศิษย์ผู้หญิงของครูตี๋เจอปัญหานี้ก็คือเมื่อถึงจุดหนึ่งมันจุดที่ลูกโตแล้วมันอยู่ในจุดที่เราเริ่มเหงาแล้ว หมดเงินเกือบหมดตัวกับผู้ชายในวัยสี่ห้าสิบเยอะมากจะบอกให้นี่คือความอันตรายที่ตอนสามสิบเขาไม่คิดอย่างนั้นสามสิบห้าเขาไม่คิดอย่างนั้นสี่สิบเขาไม่คิดอย่างนั้น เมื่อความเหงามันเข้ามาครอบงำสัญชาตญาณเราฝืนไม่ได้สังเกตดีๆคนแก่นี่ตรงๆก่อนนะเพื่อป้องกันพวกเราหมดตัวนะ คนแก่ถูกหลอกเงินง่ายที่สุดถูกหลอกเงินเกษียณง่ายที่สุดเพราะมันเหงาไม่มีลูกหลานไม่มีใครให้ปรึกษามันคิดอะไรไม่ออกเราถูกแยกให้โดดเดี่ยวทุกคนออกไปจากเราเหลือแค่เราเพียงลำพังพอเข้ามาปุ๊บมันเป็นความหวัง มันเรียกมันเป็นความหลงถ้าในภาษาทางพุทธหรือพวกนี้นะ ระวังข้อนี้ให้ดีในระหว่างนี้เราฝึก เราจีบเราไม่หยิ่งทะนงเราน่ารักเราโอเคแต่คือการเม้นรุนแรงได้นะคือเม้นแบบกูจะปกป้องศักดิ์ศรีกูกูแบบแบบเหมือนดูช่องครูตี๋บอกไอ้เหี้ยนี่แม่งพูดจาส้นตีนมากกูอยากจะด่ามันก็คือด่ามาได้นี่แต่ในชีวิตจริงเราจะต้องนุ่มนวลเหมือนครูตี๋อะ ในอ่าหรือลูกศิษย์ครูตี๋ที่เป็นผู้ชายทั้งหลายแหละคือเฮ้ยตอนเราอยู่ในโซเชียลเรารุนแรงได้แต่ถึงเวลาอยู่ในชีวิตจริงเรานอบน้อมทำเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยเราจะมี เกราะป้องกันทางทางสังคมเนาะโอเคก็ ลุยกันได้เต็มที่ และปรับทุกอย่างให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเราให้มากที่สุดอย่าไปฝืนธรรมชาติเพราะเมื่อไหร่ที่เราฝืนธรรมชาติ พังยับไม่เป็นท่าทุกคนลุยกันต่อไป